กินสีเขียวสิบอย่าง อันแรกเป็นของโปรดเลยชาเขียว อันที่สองเป็นลูกชุบผลไม้ อันที่สามเป็นแซนด์วิชสังขยา อันที่สี่เป็นขนมมันๆแต่ไม่มีอะไรมันสู้เราแล้วแหละแฮ่อันที่ห้าเป็นสาหร่ายของโปรดตั้งแต่เด็ก อันที่หกเป็นเค้กโรลใบเตย อันที่เจ็ดเป็นเยลลี่รูปหมี อันที่แปดอะไรไม่รู้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกแต่อร่อย อันที่เก้าก็เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานโอ้ยสมแขว อันที่สิบเป็นลูกอมดับกลิ่นปากกล่องเป็นสีเขียวแต่เม็ดเป็นสีฟ้ากับสีขาวนึกว่ายาพาราที่เลือกมาทั้งหมดก็อร่อยทุกอย่าง อยากให้กินสีอะไรอีกคอมเมนต์เลยจ้า
วันนี้อยากกินไดฟูกุแล้วก็อยากมีไดฟูกุมาอยู่ในตู้เย็นน้อยๆที่เพิ่งสอยมากำลังเห่อตู้เย็นน้อยก็เลยจะไปซื้อไดฟูกุมาแช่ในตู้เย็นกันอ่ะพอไปถึงร้านร้านปิดจ้ะอดกินแต่ก็ยังดีที่ได้ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็เนื้อทอดของชอบทั้งนั้นนี่ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยจนเกือบลืมไดฟูกุไปเลยวันหน้าค่อยไปหาซื้อแล้วกันวันนี้ให้ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นที่หนึ่งซื้อมาสองกล่องอีกกล่องหนึ่งก็ไปรอในตู้เย็นน้อยๆก่อนนะเดี๋ยวไปกินกินแน่นอน <laughs> ของอร่อย
เนื่องจากเมื่อวานนี้เราไปหาซื้อไดฟูกุแล้วมันไม่มี วันนี้เราก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ไปหาซื้อไดฟูกุกัน ซื้อที่เซเว่นแปดอัน อันนี้ไม่มีสตรอเบอรี่ข้างในนะ ส่วนอันนี้ที่ตามหามีสตรอเบอรี่ข้างในซื้อมาเจ็ดอัน แล้วก็ไปซื้อสตรอเบอรี่มาเพิ่มแพ็คละสองเก้าเก้าซื้อมาสองแพ็ค และนี่คือไดฟูกุของเราทั้งหมด เริ่มกินไดฟูกุกันเลย อันนี้ก็จะเป็นไส้ชาเขียว ส่วนตัวชอบกินชาเขียวมาก แต่ลูกมันแอบเล็กไปหน่อย อันนี้ก็จะเป็นไดฟูกุที่ซื้อในเซเว่น แล้วก็สตรอเบอรี่ซื้อแยกจากแมคโคร รวมๆแล้วว่าแบบนี้มันอร่อยกว่าเพราะว่าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่แล้วก็ฉ่ำมาก ไส้สตรอเบอรี่ก็อร่อย กินกับสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ คือสุดยอด เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินสตรอเบอรี่ วันนี้ฉันจะกินสตรอเบอรี่ทั้งวัน กินแทนข้าวไปเลย แต่เอาไปแช่เย็นไว้ก่อนจะได้อร่อยขึ้น ตู้เย็นน้อยๆของฉันของเต็มเลย เยี่ยม
น้องคนนี้บอกให้กินตามอีโมจินี้หน่อย ตามอีโมจินี้เหมือนในตู้เย็นพี่จะมีเลย เฮ้ยมีจริง ๆ ด้วยตู้เย็นน้อยเรามีทุกอย่าง อีโมจิแรกก็จะเป็นนมอันนี้อร่อยแถมยังมีประโยชน์ อันที่สองเป็นช็อกโกแลตของโปรดเลยบังเอิญจริง ๆ ที่ซื้อมาติดไว้ในตู้เย็น อีโมจิที่สามเป็นสตรอเบอรี่ เฮ้ยทุกคนมันกัดไม่ได้เพราะว่าแช่แข็งไว้ น้องกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว อันสุดท้ายจะเป็นรามยอนอันนี้อร่อยมาก คลิปต่อไปอยากให้กินตามอีโมจิไหนก็คอมเมนต์ไว้โลด วันนี้เราก็จะมาลองกระทะใหม่ที่เพิ่งสอยมาได้อาสี่ห้าวันแล้วแหละ แต่ก็เพิ่งแกะลองวันนี้ลองด้วยเมนูแรกเลย หมูกระทะ ว้าว ตั้งแต่แฟนกับค่ายทหารก็ยังไม่ได้ไปกินเลย ที่ยังไม่ไปกินก็เพราะว่าไม่อยากไปคนเดียว แล้วก็ช่วงนี้โควิดด้วยแหละ บางวันเราก็รู้สึกเหมือนจะไม่สบาย แต่ตรวจไม่เจอแต่เราก็ยังต้อง save ตัวเอง สั่งกระทะมาจากแอปส้มราคาหลักร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่เวลาตอนเก็บตอนล้างแอบเหนื่อยอยู่เด้อ สงสารมีคนอยากกินด้วยแต่ก็กินด้วยไม่ได้กลับมาก่อนเนอะเดี๋ยวจะพาไปกินทุกอย่างเลย เอ็นดูจังเลย
ทุเรียนของฉัน มีความสุขมากเวลาได้กินของโปรดของอร่อย โคตรอร่อยอ่ะโคตรเข้ากันเลย
กินข้าวรอบดึกเพราะว่าวันนี้ลืมทานข้าว ทั้งวันกินแค่มาม่าเกาหลีหนึ่งกล่องขนมหนึ่งกล่องแล้วก็นมหนึ่งกล่องแค่นั้น วันนี้วุ่นๆหน่อยก็เลยลืมทานข้าวเมื่อหิวอีกทีก็คือดึกแล้ว หิวดึกแค่ไหนก็ต้องกินมิฉะนั้นมันจะนอนไม่หลับวันนี้เราจะมากินข้าวกันค่ะ แต่ว่าวันนี้จะกินข้าวด้วยการใช้มือนะคะ เลื่อนไปเจอคลิปนึงเขากินแบบนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอยากกินอยากลองกินดู ก่อนกินเราก็ล้างมือให้สะอาดล้างแต่มือนะหน้ายังไม่ได้ล้างตั้งแต่เช้า ข้าวมื้อนี้ก็เป็นข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยง ที่เรากินก็จะเป็นข้าวหมกไก่ไข่ลูกเขยแล้วก็น้ำพริกปลาสลิด เมนูนี้เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก แต่ว่าไข่ลูกเขยน่ะกินบ่อยชอบ ปกติก็ใช้ช้อน แต่ว่าวันนี้ใช้มือ มันก็เป็น feel ใหม่ๆ กินข้าวมื้อนี้ก็รู้สึกว่าอร่อยขึ้น แต่กินแบบนี้บ่อยๆไม่ได้หรอกขี้เกียจล้างมือ แต่อร่อยนะ อร่อยจริงๆแบบนี้น่ะ
กินตามอีโมจิสีเขียว แอปเปิ้ล แตง บรอกโคลี องุ่น กล้วย ยังไม่สุก ขอกินสีเหลืองแล้วกัน ก็นึกว่ากล้วยเขียว sorry ไม่ได้อ่าน พริก พริก บักพริก
มื้อนี้ก็อยากกินแนวแซ่บๆอีกแล้วจ้าพี่น้อง ก็เลยจัดก้อยเนื้อกับทอดเนื้อมา มากินข้าวนำกันเด้อจ้า วันนี้ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะคะ ว่าจะเปิดเสียงกินหันละจ้า แต่ว่านกมันก่อกวนก็เลยได้มาพากเสียงเอา ก้อยเนื้อบ่ได้กินโดนแล้วแซ่บค่ะอยู่ซื่อๆก็อยากกินอยากกินแห้งพร้อมประจำเดือนก็แห้งท่านได้มาอยู่บ่แม่นบอกโจน้อยสิมาละบอกฮึหรือประจำเดือนจะมาก็เลยอยากกินแบบนี้ ก้อยเนื้อคำใหญ่ๆกินกับบักพริกกับผักนี่โอ้ยแซ่บแห้งแต่กินบ่อยๆไม่ดีนะคะ เนื้อทอดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแห้งแซ่บคูณสองไปเลยอาหารมื้อนี้นกกระกวนดีดีมันติดคนแห้งจังไดสิได้ลาบนกอยู่ลาบนกฟอพาร์ทเคยกินบ่
กินตามอีโมจิ กีวี แครอท แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเขียว หอมหัวใหญ่ องุ่น พริกสด เป๊ปซี่ คลิปต่อไปอยากให้กินตามอีโมจิตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ